รีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ รุ่น Limited สีขาวคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กรอบคันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยว ออแอ๊วพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ มาดูที่ชิ้นแรกเลยนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบเรียบค่ะ ไม่บังทัศนวิสัยในการมองและสีดำด้านตัดกับสีขาวได้แบบลงตัวแบบสุดๆเลยนะคะ ไม่เจาะเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เราเก็บซิลิโคนเพื่อไม่ให้น้ำเข้าเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ติดกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี แบบตาข่ายรังผึ้งมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ติดชุดครอบสีดำให้ด้วย พร้อมกับตัวนูนอะคริลิกสีขาวแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เป็นกันชนหน้าเหล็ก hamer รุ่นของ King Series นะคะ จะใหญ่กว่าตัวบอดี้รถนิดนึงค่ะ เป็นเหล็กหนาประมาณ สาม มิลนะคะทำจากสี Powder Coat ป้องกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light นะคะ ด้านในเป็นไฟตัดหมอก ส่วนด้านนอกเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่นะคะ ห่วงโอเมก้าสีแดงหล่อสุดๆ มาจาก hamer เลยนะคะอ่าด้านหน้าเรียกว่าหล่อแล้วมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ เชื่อมต่อกับกันชนนะคะ เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วขนาด หก นิ้วแบบหมุนนะคะ ตัวนี้ติดกิ๊บล็อกด้านล่างไม่ได้เจาะตัวรถจริงนะคะ ส่วนตรงนี้ติดกาว สาม เอ็ม พร้อมยิงซิลิโคนเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคิ้วล้อ หก นิ้ว จะทำให้แก้มยางของล้อรถเลยออกมานิดนึงนะคะ เพื่อให้รถมีความบึกบึนและดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่าแล้วเรามาดูกันค่ะ ตัวนี้แม็กยางเป็นของอะไรค่ะ แม็กเป็นของลายดอกไม้นะคะ ขอบ สิบหก และยางเป็นของฮันคุกยาง เอ ที สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก สามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดได้แบบสบายสุดๆเลยค่ะ อ่าส่วนด้านข้างติดครอบให้ทั้งหมดเลยนะคะดำด้านเพื่อให้เข้ากับชุดอื่นๆ และลายสติกเกอร์โคนคาดข้างแบบนี้ลูกค้าเลือกแบบเองได้นะคะ มีประมาณ ยี่สิบ แบบให้เลือกเลยนะคะ และด้านบนเราก็ติดราวหลังคาให้มีสีบรอนซ์กับสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ นอกจากกันชนหน้าเป็น hamer แล้ว roll bar ยังเป็น hamer ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็ก hamer สามารถใช้งานได้จริงมาพร้อมไฟเบรกเลยนะคะ บรรทุกของได้แบบเต็มเหนียวได้เลย เพราะว่าตัวนี้ไม่ทำให้เป็นรอย แล้วก็บรรทุกหนักๆได้ถึง สาม ตันเลยนะคะสำหรับรุ่นรถเรนเจอร์ของเราค่ะ และด้านหลังติดข้อไฟท้ายหล่อๆให้อ่า และตัวนี้กันชนท้ายเหล็กแบบอ้อมข้างนะคะของ ที ที วาย สามารถกันชนด้านหลังได้ถึงด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงแบบนี้ลากจูงได้จริงได้เลยนะคะ และเราเก็บงานพวกเซ็นเซอร์ให้เป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับตัวรถแบบสุดๆนั่นเองค่ะอ่า ครอบมือจับฝาท้ายแล้วก็เบ้ารองมือจับฝาท้ายเราก็ไม่ขาดนะคะ เราเรียกว่าเก็บงานให้ทุกชิ้นครบอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะออกรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคะ สามารถสอบถามมาทางเพจได้ทุกเพจเลยนะคะ ก็หรือว่าโทรตรงหา ออแอ๊ว ก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ออแอ๊ว ค่ะสำหรับวันนี้ ออแอ๊ว ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย